วันนี้นะคะสิก็มาจัดส่งรถพับนะคะ ไปที่จังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็ได้สั่งนะคะรถจักรยานพับได้ไซส์ล้อ 20 นิ้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ สีส้มนะจ๊ะงานตัวนี้ขี่ดีมากนะคะซีบอกเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปแพ็คของรีวิวจัดส่งให้คุณลูกค้ากันนะคะ เดี๋ยวซีจะเริ่มรีวิวเป็นแบบคลิปวิดีโอนะคะ ให้คุณลูกค้าดูตัวจริงเช็คสินค้าก่อนจะส่งนะจ๊ะไปเลยจ้าไปจะส่งคลิปให้ลูกค้ากันไปถ่ายเลย พอเราได้คลิปวิดีโอนะคะ ที่เราถ่ายสดๆแบบนี้นะคะ เราก็จะส่งให้คุณลูกค้าสดๆแบบนี้เลยจ้า เรียบร้อยจ้ะส่งให้คุณลูกค้าดูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแพ็คของนะคะ ซีลสินค้านะคะ แล้วก็จะส่งกันนะจ๊ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากนะคะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า